สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ อยู่กับศุภกรเจริญการช่างครับ โอ้ โบลั่นทุ่งพี่น้อง ด่วนข้าวล้ม JO84 พี่น้อง แกะมาได้3ฤดูกาลแล้ว260แรงม้า ตัวเดิน200ครับ ตัวเดิน200ก็คือโคมาสุ200-1และ-2นะพี่น้อง ตัวเดิน200แบกได้20ตันครับไม่ต้องกลัว ว่าน้ำหนักจะเยอะกว่า12 HT ปั๊มได้กิน23ครับ มอเตอร์คายาบ้า ศุภกรเจริญการช่าง3 ปียังเปรี้ย โบเดียวครับโบเดียว โอ้ เลท304ครับ อุ้ม2 ตันครึ่ง แท็ก80ปากกว้าง3 เมตร ทีมงานต้นไทยเจริญครับ โอ้มืดครับ โอ้ย้อนแสงหน่อย เอ๊ะ จะมัวมัวหน่อยครับ โอ้ ทำไมออกงัว โรลเลอร์11ลูกข้างล่าง ข้างบนอีก2มองถังก่อน ด่วนเข้าล้มหน่อย สมชื่อไหม <laughs> นี่ครับข้าวนอนข้าวล้มวิ่งนี่เนี่ยหมดเลย เดี๋ยวจัดให้ดู เราจะชมกันครับ3 ปียังเปรี้ย ข้าวล้มแต่ว่าแห้งสบายมาก <laughs> สีดำ ถังเชื้อเพลิงเลดครับ หม้อน้ำอลูมิเนียมนี่ ทั้งคู่แล้วครับ ไอโลมิเนียม ด่วนข้าวล้มหน่อย สายพาน6เส้นครับ ขับตู้6 ฟุต 4นะ แล้วก็ขับปั๊มไดกิน23เชื้อเพลิงประมาณ ตอนไร่ละ100พี่น้อง เอ้ย ไปอยู่ฝั่งนี้จะมัวมัว มืดมืดหน่อยครับ3 ปียังเปรี้ยครับ แหมกรองคู่ซะด้วย ยังไม่เคยทำอะไรครับนะ3 ปีนี่ ตัวเดินใหญ่นะพี่น้อง น้ำหนักน่าจะประมาณรถคันนี้น่าจะประมาณ9 ตัน ตัวเดิน200ของโคมัสึ PC 200-1-2 ตัวเดินนี่ขับได้ถึง20 ตันนะพี่น้อง แต่ถ้า12 HT นี่จะ10ประมาณ13 ตัน มีความคล่องตัวสูงนะครับ แต่200นี่อึดทนนะครับ อึดทน ก็ ราคาจะถูกกว่า12ครับนะ สำหรับ200เนี่ย ค่าตัวน่าจะประมาณตัวนี้น่าจะ2 ล้าน 2.4 ล้านได้ครับนะ ไม่เจอน้ำนะ คนขับมาจากไหนเนี่ย <laughs> ซื้อตัวมาจากไหนครับไม่แน่ใจ วนเข้าลบเลย น่าจะเซ็ตช่วงล่างมาใหม่หรือเปล่า อาจจะเปลี่ยน roller บ้างครับเป็นธรรมดา ศุภกรเจริญการช่าง เครื่องยนต์ยังแห้งครับ มีควันนิดๆ ปั๊มกวนาก็บางที 3-4 ปีต้องเช็คนะครับ ใช้ปั๊มเหมือน แมคโครหรือว่ารถขุดครับ ปั๊มจะต้องแรง ฉีดเชื้อเพลิง อย่างแม่นยำไหมน้อง โอ้โหยังรอนะสำหรับเลดเนี่ย ว่าลายไฟจะเยอะไปเลยอ๋อ2022 2 22 23 24ใช่ละ3 ปีเนาะ2022คันนี้ก็ตามแต่ป้ายแดงครับนะ เล่นไปแล้วประมาณเกือบ 3,000 ไร่อะ ปีละ1,000 ไร่ได้ยศเฉลี่ย ทีมงานต้นไทยเจริญครับ ยังขาดผู้สาวอยู่พี่น้องเอ้ย ผู้ใดขาขาวๆก็มาหาหน่อยเด้อ มา ขาสวยๆครับ เน้นขาสวย มีรถเกี่ยว2รถขุดรถดำอีก บ้านพร้อมที่ดินพี่น้องว่าซานนะ ไม่ต้องทำอะไร <laughs> ให้นอนซื่อๆว่ากันไปครับ ชมไปบนไปก็ชาติเจริญทรัพย์ รถเกี่ยวก็ที่ตั้งเป้าก็ 1,000 ไร่เนาะ ไร่ละเหลือไร่ละ350ก็เอาแล้ว ก็ลบคูณหาร หรือไร่ละ300ครับ ได้ 300,000เหลือเฟือครับกำลัง สำหรับฮีโน่ ดูดิ เก็บให้ดู ต้นมันสูงเก็บให้หมดครับ ลงเลย เรียบร้อยครับ ด่วนเข้าล้มสมชื่อครับ ด่วนเข้าล้มสมชื่อ ศุภกรเจริญการช่าง 2022ก็แท็กนี่ ดูไปดูมามันจะ85นะนี่ เจอเขาตั้งหน่อย เจอเขาตั้งจะเป็นยังไง ใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator อีกครั้ง 0982723752 ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ